สวัสดีครับสำหรับ อี พี นี้ก็เดินทางเข้ามาสู่ อี พี ที่สี่แล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของงานมุงหลังคาและงานก่ออิฐบล็อกนะครับ ด้านข้างนะครับ ทั้งสี่ด้านนะครับ วันนี้ช่างก็จะมาทำการไล่ก่อโดยรอบๆนะครับ แล้วก็ส่วนของข้างหน้านะครับ ก็จะต่อเพิงออกมาอีกสี่เมตรนะครับ แล้วก็จะมาดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะมาทำยังไง แล้วก็จะมาสรุปค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ ที่ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ ก่อนอื่นที่จะ พูดถึงเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมและก็สำหรับคนที่กด ติดตามกดถูกใจและก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นช่องเพิ่งเปิดใหม่นะครับสำหรับคนที่เข้ามาชมแล้วก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดและก็สรุปค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่ เราได้สร้างบ้านในงบหลักแสนมานะครับ สำหรับงบที่เราตั้งไว้นะครับ ก็ไม่เยอะนะครับสำหรับค่าใช้จ่ายนะครับ ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ ตั้งแต่ที่ซื้อของมานะครับ ก็ใช้จ่ายไปหมดประมาณ แสนห้ากว่าๆนะครับ แล้วก็ค่าช่างก็ขอไม่ พูดถึงนะครับ ก็เพราะว่าเป็นค่าช่างการรับเหมาของแต่ละพื้นที่อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ บางพื้นที่ก็อาจจะค่าใช้จ่ายอาจจะสูง บางพื้นที่ค่าใช้จ่ายอาจจะต่ำก็ขอไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ แล้วแต่ใครจะ สนใจในการจ้างช่างก็ต้องคุยกับช่างโดยตรงเลยนะครับ ว่าค่าใช้จ่ายของช่าง ที่จะมาคิดกับค่าแรงของช่างเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะไม่ขอพูดถึงค่าใช้จ่ายของช่างนะครับ ก็จะมาสรุปเพียงแค่เรื่องของการซื้อของเองนะครับ ทั้งหมดที่เราทำบ้านหลังนี้นะครับ เป็นการซื้อของเองทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเป็นการควบคุมค่าใช้จ่ายไปในตัวไปด้วยนะครับ งบประมาณที่เราซื้อของไปทั้งหมดในการสร้างบ้านครั้งนี้ก็หมดไปประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าๆนะครับ และก็ไม่รวมจิปาถะอื่นๆอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิป อี พี ที่สี่แล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ตอนนี้ก็ช่างก็ทำการไล่ก่ออิฐบล็อกทั้งสี่ด้านแล้วนะครับสำหรับการฉาบเราก็จะฉาบเพียงด้านหน้าแล้วก็ด้านในนะครับ เพื่อที่จะให้คนได้เข้าไปอยู่ก่อนครับ ส่วนด้านข้างเราก็ถ้ามีงบอีกเราก็จะมา ฉาบแล้วก็จะมาต่อเติมในส่วนต่างๆนะครับสำหรับ บ้านหลังนี้ก็จะใช้งบอยู่ที่แสนห้ากว่าๆไม่รวมค่าช่างนะครับ ค่าช่างก็แล้วแต่ละพื้นที่นะครับ อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ต้องคุยกับช่างอีกทีนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ได้เข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับ แล้วก็จะมาอัปเดตถ่ายคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ